ที่เมืองบาร์เซโลนานะครับ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ที่บาร์เซโลนาวันนี้อากาศดีมาก อุณหภูมิประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็ สบายๆวันอาทิตย์ผู้คนก็ออกมาเดินเล่นกันเต็มท้องถนนนะครับ ทั้งออกมาเดินเล่น ออกมาวิ่งเล่นกันตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งอากาศดีๆวันอาทิตย์อย่างนี้เนี่ยฝรั่งก็น่าจะชอบ ผมเดินเล่นอยู่บริเวณ <coughs> เมืองบาร์เซโลนาตรงจุดที่ใกล้ๆกับชายทะเลนะครับแต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็จะมีคนมาเดินเล่นมา ชมวิวมา ออกกำลังกาย มาใช้เวลากับครอบครัวกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีตลาดเล็กๆอยู่ตรงด้านนี้นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง เสียดายมือไม่ว่างถือกล้องไลฟ์อยู่ก็เลยไม่สามารถสั่งไอศครีมข้างหน้าทานได้นะครับ นี่ก็จะเป็นมุม <coughs> หนึ่งชิลๆของเมืองบาร์เซโลนา ย่านนี้นี่คนมาเดินเล่นกันเยอะมาก ครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยล่ะครับก็เขาก็คง มาเดินเล่นหาอะไรรับประทานกันตรง ริมท่าเรือที่เป็นมารีนาตรงบริเวณนี้ นะครับ อากาศเย็นลมค่อนข้างแรงพอสมควรครับ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส นะครับ คนก็มาเดินเล่นกันเยอะมาก นี่ดูว่าเขาเอาของอะไรมาขายกันวันอาทิตย์ อันนี้น่าจะเป็น สมุดทำมือ หนังสือทำมือนะครับ เป็น artwork อย่างหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเครื่องหนัง แถวอิตาลีแถวสเปนนี่ก็จะมีเครื่องหนังค่อนข้างเยอะ นี่ก็เป็นงาน <coughs> ศิลปะ ของเขานะครับ มาที่อย่างนี้ก็จะมีคนเอาของมาขายกัน เป็นของที่ทำเอง อันนี้เป็นนาฬิกา เอาแผ่นเสียง โบราณแผ่นเสียงเลยนะครับ ในยุคเก่าๆเลยเอามาทำเป็นนาฬิกา นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น สร้อยประดับลูกปัดทำมือเหมือนกัน <coughs> บาร์เซโลนาเป็นเมืองที่ดูสบายๆ ชิลๆนะครับ ที่นี่เวลาก็จะต่างจากประเทศไทย ตอนนี้ที่ บาร์เซโลนาหรือที่สเปนเนี่ยเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับ ดูวิวเขานะครับ คนมาเดินเล่นในละแวกนี้เยอะ พอสมควรทีเดียว <coughs> เป็นยังไงกันบ้างครับที่เมืองไทยตอนนี้ เมืองนี้งานศิลปะค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เป็นหน้ากาก สารพัดรูปแบบเลย ถ้าเป็นร้านฮอทดอก เราก็มีร้านสมูทตี้ เมืองไทยเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ได้ข่าวว่า อาทิตย์หน้าผู้ป่วยชั้นสิบสี่จะเดินทางไปเชียงใหม่แล้วครับ เราก็เที่ยวตามภาษาเราไปเนาะนั่นเรื่องของเขา อาคารสถาปัตยกรรมของสเปนเนี่ยที่จริงมันจะมี ความคล้ายอาหรับอยู่บ้าง โดยเฉพาะอาหารนะผมว่าอาหาร สเปนเนี่ยมันจะ รสชาติมันจะใส่เครื่องเทศใส่ ผักที่มีกลิ่น คล้ายๆอาหารอาหรับเลย อาจจะเป็นเพราะว่ายุคหนึ่งเนี่ย ทาง อาหรับเนี่ยบุกมายึดดินแดนในละแวกนี้นะครับ ที่ดินแดนในละแวกนี้แถวๆนี้ก็ถูก ปกครองโดยอาหรับอยู่เยอะพอสมควร บาร์เซโลนานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐที่เขา พยายามที่จะแยกตัวออกเป็นเอกราชจากสเปนด้วยนะครับก็เคยมีการลงประชามติแต่ว่าไม่ผ่านที่จะแยกพื้นที่ ของบริเวณนี้ออกจากสเปน อากาศดีวิวสวยครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายละของการท่องเที่ยวทริป เมดิเตอร์เรเนียนของ Around the World เพราะว่าเรา ออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ย มา ตั้งแต่ ก่อนปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดินทางเที่ยวมาทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ สิบห้าวัน นะครับ วันพรุ่งนี้กลับถึงกรุงเทพก็ครบสิบห้าวันพอดีที่เราออกเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับทริปนี้ก็มีผู้ร่วมเดินทางมาทั้งหมดเนี่ย เอ่อยี่สิบเก้าคน ก็เป็นหนึ่งในทริปที่สนุกสนานครับ เที่ยวกันโดยเรือ โดยทริปนี้เนี่ยเราออกเดินทางมาจาก กรุงเทพบินมาลงที่โรม จากโรมเนี่ยเราก็ บินมา เราลงเรือสำราญที่โรม แล้วจากโรมเนี่ยเราก็เที่ยวไปที่เนเปิลส์จากเนเปิลส์เราก็ นั่งเรือข้ามไปที่กรีซ แล้วก็ไปที่คุซาดาซีประเทศตุรกี จากนั้นเนี่ย เรือเราเรือสำราญ Sun Princess Cruise เราก็ออกจากตุรกี ล่องกลับมาที่เอเธน จากเอเธนเราก็ตีมกลับมาที่ซิซิลี ซิซิลีก็เป็นเกาะที่อยู่ทางตอนใต้ของ ของอิตาลีนะครับแล้วเราก็นั่งเรืออ้อมมาที่สเปน เมื่อวานซืนเราไปเที่ยวกันที่เกาะมายอร์กาที่สเปน เมื่อวานเรือสำราญ Sun Princess เราก็มาเทียบท่าที่ บาร์เซโลนาที่ที่ผมอยู่เนี่ยแหละครับ ก็ได้มาเที่ยวบาร์เซโลนากันสองวันเมื่อคืนนอนที่บาร์เซโลนา หนึ่งคืน วันนี้วันอาทิตย์ก็มาเดินเล่นชมวิว เมืองบาร์เซโลนากันนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศจะไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ